แต่งสมัยที่ผมเริ่มเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแต่งผลงานเพลงแรกครับชื่อเพลงว่า ข้าด้อย เพียงดินฟังกันตรงนี้ครับข้าด้อยเพียงดิน เออมองดูฟ้า ก้มหน้า มองดิน เพราะพี่ด้อยต้อยต่ำถูกประนามยามหมิ่นว่าศักดิ์ศรีเพียงกา ซ้ำมีค่าเพียงดินไม่ว่า ทวินหลังจะบินเทียมหง ทอง เออมองดอกฟ้า เดี๋ยวนี้ไม่กล้า จะมอง เพราะเจ้างามสง่าพี่ไม่กล้าแต่ต้องเจ้า อยู่สูงสุดซอย ดังเดือนลอยละลองละตายน้อยคอยมอง ไม่แคล้วมองโศกเศร้า เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนา ลืมจากอีนาเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้า มารักเจ้ากาคนเก่าได้แต่เพ้อแต่ฝันจนคนยันเย้ยเราจึงต้องเศร้า เพราะค่าเราเพียงดิน ลา ก่อนดอกฟ้า น้ำตาไหล ริน ใครจะเห็นคุณค่า น้ำตาเราชาวดินคนเหยียบย่ำกันทั่ว ว่าไปนัวลืมตีนดินเอ้ยดิน ควรนึกที่เชียงโต เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนา ลืมสักนาเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้า มารักเจ้ากาคนเก่าใจแต่เพ้อแต่ฝันจนคนยันเย้ยเราจึงต้องเศร้า เพราะค่าเราเพียงดิน ลา ก่อนดอกฟ้า น้ำตาไหล ริน ใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดิน ว่าเป็นบัวลืมดินดินเอ๋ยดิน ควรนึกที่ดินเอียงตอน ฮะ